อ่าสวัสดีครับ วันนี้จะมาดูหุ้นที่มันขึ้นแรงลงแรงนะ จะเรียกว่าปั่นผมผมไม่แน่ใจแต่บางตัวเป็นหุ้นปั่นเหรอมีคนถามมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวเงี้ย มีคนถามมาสี่ตัวนะครับ โอเคอย่ามาลองดูแล้วกัน อ่าเรียกจะเรียกว่าไงเนี่ยหุ้นซิ่งแล้วกันนะครับอย่าว่าลงตอน ผมว่าตอนกลางคืนนะครับ มันจะมีตอนคืนอาจจะมี อ่าผมทำไปแล้วอาจจะลงพร้อมกันเลยก็ได้นะครับสองสามหรือสี่อันอะไรไปเลยนะประมาณนั้นนะครับมี เอ่อเกี่ยวกับหุ้นเปิดประเทศนะครับแล้วอาจจะมีหุ้นเกี่ยวกับ พลังงานไฟฟ้าหรือคริปโตอย่างเงี้ย ไม่แน่ใจว่าจะลงเวลาไหนอย่าลองดูแล้วกันนะครับ อ่าเดี๋ยว FORTH เต่าบินใช่ไหมฮะ ถามว่ามีคนถามว่ามันเล่นได้ไหมจริงทรงมันอย่างเงี้ยมันยังไม่เสียนะเพียงแต่มัน overbought ไปนิดนึงทางทูทูวีทางขวานะครับ นี่ดูนะเขาเก็บมาตั้งแต่ตรงนี้นะครับสิบเอ็ดบาท เนี่ยได้ตรงนี้เองนะครับไม่ไม่ไม่นานนี่เองอ่ะปีนึงที่เกือบคือปีหนึ่งกับตรงเนี้ยสองติ่งนี้เนี่ยครับเขาเก็บอยู่แถวเนี้ยจริงๆทะลุตรงเนี้ยมันน่า สนใจนะครับยี่สิบสามก็คือตอนกุมภานั่นเอง ถามว่าอย่างเงี้ยถ้ารอนะครับถ้าคุณมีอยู่ ถามว่าน่าไล่ราคาตรงนี้ไม่นะครับ แต่ถ้าคนที่ขายไปข้างบนอย่างเงี้ยสมมติว่าทางซ้ายมือเดนะคุณขายไปที่ตอนมันสูงสุดเท่าไหร่ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม คุณขายไปที่ สี่สิบแปด ห้าสิบเงี้ยคุณจะซื้อส่วนหนึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ผิดอะไรนะแต่คนที่เล่นใหม่รอให้ดีนะครับลงมา trend line เนี่ยถ้าได้นะแต่ อ่าคงยากนะ ก็ไม่แน่นะครับผมว่าโอ้มันก็ห้าบาทห้าบาทก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไปได้ไหมสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็เป็นไปได้นะขึ้นมาแรงครับ ถ้าไม่ผมว่าเป็นผมผมรีวีคอะโอเคเลยนะแต่ถ้าวีคลงมาขนาดเนี้ย อ่า สามสิบแปด สามสิบเจ็ดเนี่ยผมว่าสวยมากนะแล้วคนนี้จะขึ้น รอบใหม่นี้น่าจะแรงกว่านี้อีกนะครับ อืมเดี๋ยวจะขอย่อไปดูสองชั่วโมงแล้วกันนะครับถ้าจะดู เนี่ยก็อันเดียวกันนะสองชั่วโมงอย่าให้หลุดตรงนี้นะครับจริงๆตรงนี้ก็รับได้นะท่านที่เล่นลายสองชั่วโมงนะสามเก้าสองห้าเนี่ย กับเก้าห้าศูนย์ สองชั่วโมงอะโอเคอะผมว่าอาจจะ ลงได้นิดหน่อยลงได้อีกนิดนึงเพียงแต่ว่า อย่างที่บอกนะมันขึ้นมาเยอะอะเราไม่จำเป็นต้องไล่ก็ได้นะเล่นตัวอื่นที่มันแบบ พักฐานเสร็จตรงนี้มันยังไม่เสร็จนะผมว่านะ ในวีคอะค่อนข้างจะ overbought ถามว่าจะทำตัวเหมือน JAS ก็ทำได้นะคือ overbought เขาไม่แคร์แต่ผมว่ามันไม่ใช่ไม่ไม่ขนาดนั้นนะครับตัวนี้เขาไม่น่าจะควบคุมหุ้นได้เบ็ดเสร็จอ่ะ คือถ้า เหมือน JAS อ่ะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในมือเขาหมดแล้วอ่ะหรือเผลอจะเกินเก้าสิบด้วยซ้ำไป เอามาดู FSMART แล้วกัน รูปร่างเหมือน O-Smart ผมว่าตัวนี้รูปร่าง เดี๋ยวขอกลับไปดูรายวีดีครับ พอกันนะ ตัว FSMART ผมว่าดูดูแย่กว่านะ ก็เหมือนคล้ายๆกันแหละ แต่เป็น Smart ขึ้นเป็น เป็นนะ ขึ้นพักขึ้นพัก ผมว่านะ ไปเล่นตัวนั้นน่าจะ work กว่านะ อ่า FORTH เอ้คนถือตาบีมันคือ FORTH หรือ S FSMART นะ ผมไม่ได้ ผมผมรู้ว่าตัวใดตัวหนึ่งน่าจะเป็น FORTH ใช่ไหมฮะ เนี่ย ผมว่าถ้าคุณตี trend line เนี่ย มันก็จะเป็นคล้ายๆกันนะครับ ก็กว้างเลยนะครับ ก็ต้องนู่นเนี่ยสิบเจ็ดบาทสิบแปดบาทอะถ้าได้นะ ถ้ายืนอยู่เนี่ย ผมว่าเจ๋งเลยตามหลักนะครับ เวลามันลงเนี่ย เวลาถ้ามันจะเป็นขาขึ้นนะ เจ้ามือก็ไม่ให้ไม่ให้หลุด trend line แล้วครับ ถ้าหลุดแสดงว่าเขาอาจจะจบรอบนั้นไปแล้ว จะดูนะครับหุ้นใหญ่ๆนะ อันนี้ถือว่าเป็นหุ้นใหญ่ อืมจุดหุ้นปั่นผมไม่แน่ใจนะ แต่เป็นหุ้นมีกำไรอะหุ้นพื้นฐานได้อะแต่มันก็ไม่ใช่แบบเหมือนกับปตท เคแบงก์อะไรอย่างนั้นนะที่เป็นแบบต่างชาติเขาเล่นกันนึกออกไหมครับ พวกนั้นน่ะอ่ามันเขาจะมันจะเข้าตามตำราเป๊ะมัน trend line ถ้าพุทสัมผัสได้ขึ้นต่อ คุณก็ซื้อตรง trend line ก็ได้ แล้วรอมันเด้ง แต่ถ้าหลุดคุณก็หยุดไว้ก่อนอะไรเงี้ย ตัวนี้สวยไหม ผมว่า FORTH สวยกว่านะ ไม่ต้องรีบนะครับ ขึ้นมาเยอะขนาดนี้ ตั้งแต่โอ้ขึ้นมาเท่าหนึ่งนะ ภายในเวลาแป๊บเดียวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์มาดู 7UP อันนี้ก็ปั่นนะ ถามว่า เนี่ย 7UP ตีอย่างเงี้ย อันนี้ตีง่ายหน่อยนะครับ เนี่ย เป๊ะเลย ประมาณนี้เลยนะครับ ไม่หลุดนะ วันจันทร์ดูนะวันอังคารผู้วันอังคารวันอังคารไม่ใช่วันจันทร์ ดูนะหลุดหรือเปล่า ข้อเสียของมันคือใน day นะครับคุณมันทำ high ไม่ได้ ตรงเนี้ยมันทำ high สูงกว่าเดิมไม่ได้ก็ไม่ค่อยดี แต่ก็ไม่ได้แย่นะครับ ใน week เนี่ยเริ่มจะอาทิตย์ที่แล้วนะ จริงๆมันก็ใช้ได้นะ อืม แต่พอดีเดี๋ยวว่าหลังๆปลายๆอาทิตย์นี่ชักยืนไม่อยู่ <laughs> เซนะครับ เซ ก็รอกันไปถ้าเป็นไปได้ ก็อย่าให้หลุด trend line หรือหลุด อาร์ เอส ไอ ห้าสิบใน day เนี่ย อันนี้ไม่ต้องดูสองชั่วโมงนะครับ อ่า หลุดมาข้างล่างเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นแนวรับอันหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก้านะครับ กับตรงเนี้ย ผมว่า ถ้าเอา safe safe นะ เป็นผมนะ หนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งจุดหนึ่งห้า เนี่ย น่าจะเป็นอะไรที่แข็ง หลุดนี่ โอ้โห ถ้าหลุดดูหนึ่งห้านี่ผมว่าก็ต้องกระโดดหนีนะ ผมว่าเอาหนึ่งถึงห้าเป็นแนวรับละกัน trend line ก็ถ้าใครมี trend line นี่มันเหมาะสำหรับคนที่ run trend มานะครับ ถ้าหลุดคุณ run มาแต่ตรงนี้คุณก็ขายไป แต่ถ้าคนที่จะมาซื้อเก็งกำไรที่ที่ไม่มีของอ่ะ ผมว่าเส้นแนวนอนเนี่ยดีกว่านะ trend line มันเหมาะกับอ่า uptrend หรือ downtrend อ่ะ คนที่ที่มีอยู่แล้วต้องการจะขาย เขาจะดูว่าเขาจะขายเมื่อไหร่ แต่จุดเส้นแนวนอนอย่างเงี้ย ผมว่ามันเป็นเหมือนกับการ cut loss หรือการซื้อเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับ ลองไปแยกให้ดีๆ จริงๆใช้ได้กันก็ได้ แต่ก็แล้วแต่คนใช้ละกัน แล้วแต่สถานการณ์ มาดู JAS เนี่ย JAS ผมก็ราคาเนี่ยนะ ผมก็จริงๆก็ก็ปล่อยไปได้นะสี่ช่องแต่ผมก็คิดว่าเออไปปล่อยไปเถอะ ตอนนี้ชักเสียใจนะ <laughs> นั้นน่าจะปล่อยไปนะหกหกใช่ป่ะไอ้ไอ้เจ็ดหก เออ ก็ไม่ได้ปล่อยผมคิดว่าเออคงไม่ได้มีอะไรแต่เราว่าที่เราขายไปกรอบบนเนี่ยเราที่จะซื้อข้างล่างเนี่ยเราไม่ได้ซื้อ เยอะอะไรอย่างนี้ไงนึกออกไหมครับผมก็เลยคิดว่าเออ ถึงแม้จะสี่ช่องสามช่องมันก็ไม่ได้ กำไรเป็นเนื้อเป็นหนังเท่าไหร่หรอก แต่ถ้าเออถ้าเรามีเยอะเป็นแบบสมมติเราขายตรงนี้ร้อยใช่ไหมฮะข้างบนเนี่ยประมาณสี่บาทแล้วเรามาซื้อตรงเนี้ยซื้อร้อยเปอร์เซ็นต์คืนน่ะผมอาจจะขายไปห้าสิบอยู่ที่สถานการณ์นะเพราะผมซื้อคืนมาแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองที่ขายไปนะ คราวเนี้ย อาทิตย์หน้าห้ามหลุดสามห้าสี่นะครับกับ สามสี่ศูนย์เนี่ยประมาณเนี้ยจริงๆใจจริงอีกไม้หนึ่งผมอยากซื้อสามสี่ศูนย์นะ แต่ไอ้อ้าววันนี้มันไม่ใช่นะครับผิดผิดผิด เออผมเพิ่งเพิ่งเคย อี แก เนี่ย ผมไม่เห็นครับเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยครับผมไม่ได้ เนี่ยโอ้โหลงมาอย่างนี้ มีใครรู้ใครช่วยตอบเลยครับผมแต่ทรงมันใช้ได้นะดูดิ มายืนพักฐานให้ดูตรงนี้พอนะครับ อี แก ไว้หลังมาคุยแล้วกันนะ เห็นแล้วตกใจเลยนะครับไม่ไม่เคย ดูมันมานานดู JAS แล้วกัน แซดทรงมันกะมันก็ยืนอย่างนี้แหละครับไม่มีอะไรนะ ถามว่าหลุดไหมหลุดแล้วนะครับ เนี่ย trend line เนี่ยดูด้วยตาเปล่าก็ดูนะครับว่ามันหลุดยังมันหลุดแล้วนะครับเพียงแต่ว่าไอ้ที่เราซื้ออ่ะเราซื้อเหมือน short against port เพราะเราขายข้างบนไปนึกออกไหมครับอย่างที่ผมอธิบายผมก็เลยมาซื้อตรงนี้แต่ถ้าคนไม่มีอ่ะถามว่าตรงนี้น่าซื้อไหมผมว่ายังนะ เพราะเรากำลังเล่นเราก็เล่นไปเรื่อยๆเป็นรอบๆนะครับมันอาจจะมีผิดมีถูกคือเราก็เดาไม่ถูกหรอกมันหลุด trend line มาแล้วมันจะลงหรือเปล่า มันก็อาจจะลงก็ได้ นึกออกไหมครับ ถ้าทะลุตรงนี้ผมว่าค่อยๆน่าตามสามแปดศูนย์แต่สถานตลาดอย่างนี้นะผมว่ายากนะ เฟดเขาตั้งป้อมแบบ ดอกเบี้ย เออ แล้วใครได้ดูเนี่ยไหมครับไอ้ ซี เอ็น บี ซี ของปู่วอร์เรนเนี่ยโอ้โหพูดแต่ละดอก โอ้โหหาไม่ออกเลยนะครับคนเล่นบิตคอยน์ ก็เลยแบบ ไปด่าแกซะ พวกนั้นผมรู้ว่าคงมีด่านะ เออ ชาลีมังเกอร์มือขวาแกก็ ผมว่าสำหรับผมผมไม่ได้มือขวานะพวกนี้ก็เก่งอย่างนั้นทั้งนั้นน่ะ สุดยอดอัจฉริยะเหมือนดอกเตอร์นิเวศอ่ะ อย่างนั้นนะครับ แต่ดอกเตอร์นิเวศเสียอย่างถ้า ดอกเตอร์นิเวศไปอยู่ อเมริกานะผมว่าแกคงดังเหมือน ปู่ไอ้อะไรนะวอร์เรนเนี่ยเพราะว่าอเมริกามันมี มีของให้เล่นเยอะไงนึกออกไหมครับมีตลาดมีวิธีการโอ้โหดรนิเวศได้ปล่อยพลังเต็มที่อย่างเงี้ยอย่าอยู่เมืองไทยมันก็ลงทุนได้แค่เมืองไทยแกได้ขนาดนี้แกก็โคตรเก่งแล้ว โอเคมาดู JAS นะครับเนี่ยหลุดอย่างเงี้ยมันก็ ก็รอดูกันไปนะครับ ตลาด ถ้า แนวรับอย่างเงี้ย สามสามเอาตีว่าเอาสามจริงๆสามสามสามแล้วกันจำตัวเลขกลมๆมันไม่มีนะครับ มันมีสามสามสองสามสามสี่นะเอาตีว่า สามสามตัว ถ้าถ้าเป็นไปได้นะรับจะถ้าลงมาถึงนะครับไม่ต้องกลัวนะผมว่า ถ้าใครเล่นคุณซื้อขายเป็นรอบอ่ะซื้อไปเถอะ เพราะว่า คุณเล่นหุ้นมันต้องมีของนะมันต้องมีหุ้นไม่ใช่ว่าคุณจะพอร์ตพอร์ตว่างถึงแม้ตลาดมันจะไม่ดีจริงๆที่ผมบอกว่า เซ็ตไทยมันก็ยังดีอยู่ แต่ถ้าอาทิตย์หน้า ลงสัก สามสี่สิบ จุดนี่ผมว่าเซ็ตเริ่มเปลี่ยนนะแต่ ที เฟก ไม่ได้เรื่องนะครับ ที เฟก แย่กับเซ็ตมานานแล้ว เป็นสิบวันแล้วนะครับมันส่งสัญญาณมาเตือนแล้วนะ อ่าอันนี้ไม่ไล่นะถามว่า JAS มันเดายากนะเจ้ามือนี้เขา เขาอินดี้อ่ะ ไอ้วันที่ลงหนักๆมันก็ลากขึ้น เออลองดูแล้วกันผมว่า week ยังโอเคอยู่นะ SVOA นะครับอันนี้มีคนถามมานะ อ่าคนถามมี JAS อะ SVOA แล้วก็เต่าบินแล้วก็มี A5 กับ PSG นะครับห้าตัว ไอ้ที่ผมให้ เซเว่น Up FSMART ไปมันมันเพราะว่ามัน เออคิดว่าไอ้คนคนถามเขามีหลายคนน่ะ เออมันหุ้นแบบซิ่งๆผมก็เลยใส่สองตรงนี้เข้ามา SVOA เคยวิเคราะห์ไปแล้วตั้ง แถวๆนี้มั้ง ตอนนี้มันติดตรงนี้นะครับแนวต้าน แต่ยังทรงคุณดูนะครับทรงอย่างเงี้ยมันโอเคอยู่นะไม่ได้แย่เลย ไม่ได้ overbought เลยนะใน week ถ้าทะลุไปเนี่ย ผมว่าน่าสนใจเลยนะเพียงแต่ว่า จะกล้าตามอ่ะสี่เจ็ดศูนย์นะถ้าทะลุไปได้ทุกๆตรงนี้ก็พอนะครับอันแรกนี่ก็สี่สี่สี่ตีว่าอ่าสี่สามแปด ตรงเนี้ยทะลุไปแล้วจะไปสี่เจ็ดหก เจ็ดแปดหรือเปล่า ถ้ามันทะลุสี่เจ็ดแปดนะกล้าเปล่าผมก็ ผมก็ยัง อ่าชงนนะผมก็ยังไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่นะตอนนี้นะเพราะตลาดมันไม่เป็นใจอ่ะ ไม่รู้นึกออกไหมครับ เออมันมันก็แต่ทรงมันใช้ได้เลยเราไม่รู้นะมันเขาจะไล่กันเมื่อไหร่คุณดูดูได้ตาเปล่านะ trend line ยังไม่หลุดนะครับเนี่ยตี trend line ธรรมดาเนี่ยมันดูตีได้ตาเนี่ยใน day ยังไม่หลุดนะ ใน week คุณดูดิครับ ตรงนี้ยังไม่ถือว่าเป็นเป็น high นะครับมันจะต้องทำให้ได้ถ้าขึ้นทะลุตรงนี้ไปโอ้โหสวยงามนะครับสี่เจ็ดแปด จะวิ่งรอบใหม่แรงมากแต่ตอนนี้ยัง ขออย่างเดียวอย่าให้หลุดถ้าลงมานะอย่าให้ต่ำกว่าตรงนี้สองแปดศูนย์มันก็เยอะนะบาทบาทยี่สิบ อ่านี่ไม่รอนะครับผมว่าถ้าจะเล่นเนี่ยรอให้มันเบรกไปแล้วค่อยเล่นดีกว่าระหว่างนี้มันมันกึกกักกึกกักยึกยักอ่ะว่ามัน ท่าไหนสามห้าสองก็เป็นแนวรับของ day นะต้องแยกให้ออกนะครับ day กับ week ผมว่ารอไปก่อน trend line ยังโอเคอยู่หลุด trend line โยนไปก่อนนะฮะ A5 เนี่ยมีคนถามมาโอ้โห เปิดกราฟผม เออ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงนะ เล่นอย่างนี้มัน มันโอ้ย เคยรู้สึกจะเคยวิเคราะห์ไปทีหนึ่งนะเขาก็ถามตรงเนี้ย น่าจะไม่ผิดนะผมบอกโอ้ยากมากนะครับบน ก็วิเคราะห์ไปตามเนื้อผ้าแต่ถามจริงๆมั่นใจไหม กราฟอย่างนี้ไม่มั่นใจนะเพราะมันอะไรเนี่ย คือมันหยุดมานานใช่ไหมอยู่มันก็ลากแล้วก็ทุบทุบลากทุบอะไรเงี้ยแต่ถ้าดู pattern นะครับเอาแค่ pattern นะ ถือว่าตรงเนี้ยไม่ได้แย่นะ ทะลุตรงเนี้ยนะครับอ่ะผมดูตีเดย์เนี่ย สมมุติว่าเรา ignore สองแท่งนี้นะ แท่งแท่งแท่งเนี่ยเรา เราไม่ไม่สนใจมันนะแต่จริงๆมันต้องสนใจแหละ ก็คือทะลุเนี่ยไปเนี่ย สามหกศูนย์เนี่ย มันก็จะไปปิด gap ข้างบน ก็เลย เออ สี่ห้าศูนย์คือเหมือนกับอ่าผมก็พูดได้เป็นเต็มปากเหมือน เอส ซี บี อ่ะผมก็ไม่ค่อยอยากจะพูดเพราะว่ากราฟมันเสียไปประมาณ สี่ห้า วันนึกออกไหมครับแต่บางทีก็ต้องวิเคราะห์อย่าง วิเคราะห์ไป เอ่อมีคนถามมาหลายคนก็ต้องผมบอกว่าอันนี้เพราะกราฟมัน ตอนที่มันหยุดไปใช่ไหมเป็น เอส ซี บี บี อ่ะมันทำให้กราฟเสียไปหมดมันก็อาจจะมีอะไร error ได้แต่ถ้าวิเคราะห์ก็พอได้แต่ก็ไม่มั่นใจนะแต่ตัวนี้โหผมแย่กว่า S อย่าง เอส ซี บี ผมต้องรอผมบอกเลยว่าต้องรอเป็นเดือนนะกว่าที่มันจะ offset ไอ้กราฟ ห้าหก แท่งนั้นนะที่มันเสียไปอ่ะ กว่ามันเฉลี่ยเฉลี่ยไปให้มันเป็น smooth ขึ้นนึกออกไหมครับอย่างเงี้ยต้องใช้เวลานานมากผมว่าอาจจะครึ่งปีนะไอ้แท่งเนี้ยมันทำให้ความ smooth มันหายไปอ่ะ ทะลุสี่ถ้าทะลุสี่ถึงห้าเนี่ยผมว่าสวยนะสี่ห้าศูนย์ สี่ห้าศูนย์ สี่ห้าศูนย์นะครับโอ้คนถามนี่แสดงว่า อืมใจกล้ามากนะ ผมก็ เป็นผมผมเปิดมาผมเห็นผมก็ไม่เล่นแล้วเพราะผมเล่นเป็นกราฟไงดูกราฟถ้าถ้า ถ้าไม่มีไม่มีกราฟผมก็ไม่เล่นแต่บอกให้ว่านานหลายปีแล้วไม่เคยเห็นกราฟผมไม่เคยขายหุ้นไม่เคยซื้อหุ้นนะฮะ ไม่เคยนะครับต้องดูกราฟทุกครั้งแล้วอยู่เวลาอยู่ไม่ได้อยู่หน้าจอเราก็ไม่ได้เคยซื้อเลยมีตัวสุดท้ายคือ ดี แท็ก แค่นั้นเอง นานมาแล้วที่ซื้อ โทรหรือ โทรหรืออะไรจำไม่ได้แล้วนานอ่ะโดยไม่เห็นหน้าจอแต่เรา ทำงานบ้านมาแล้วไง อืม อันนี้ระวังนะเล่นน้อยๆนะ นะสี่ห้าศูนย์นะครับ แต่ถ้ามันทะลุไปได้มันก็สวยงามสวยจริงๆนะ มาดู PSG ตัวนี้ตัวหนึ่ง ตอนนั้นเคยพูดไปแล้วเนี่ยครับว่า เบรกตรงนี้ ทีหนึ่งนะ ผมบอกน่าน่าสนใจเนี่ยแต่มันขึ้นไปเนี่ยดูสองแท่งจากตรงนี้ทะลุไปหนึ่งบาทเจ็ดตังค์ขึ้นไปแค่ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลงมาอีกแล้ว เนี่ย อ่าผมว่า พอพวกนี้มันขึ้นไม่จริงมันมันค่อนข้างจะลำบากนะ ใน week เนี่ย จันออนเนี่ย divergence ก็เกิดใช่ไหมฮะ ที่เคยบอกว่าเกิด divergence คิดว่าจะลงแล้วเนี่ยตอนแรกๆ แต่พอมันไม่ลงปุ๊บพอเบรกตรงนี้นะครับ เราก็บอกว่าเออน่าสนใจ แล้วก็ไม่ได้ตามมาอีกเลยนะ จนมีคนมาถาม ถามว่าใน week เป็นสวยไหม ผมก็ว่ามันก็ยังโอเคนะ volume แต่ volume หลังๆไม่มี มันก็ใช้ได้อะเริ่มไม่ใช่อ่า overbought แล้ว เพียงแต่ว่า <laughs> ตัวนี้มันผมเคยไปอ่าใช่ใช่ใช่นึกออกแล้วไปเปิดใช่ไหมที่มันมามูลค่า market cap มันหลายหมื่นล้านแล้วใช่ไหมครับ เออเขาเก่งนะ น่าจะเป็นตัวเดียวเหมือนน้องๆ JTS อ่ะโดยไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ใช่ป่ะ อาจจะมีนะอันนี้ผมขอโทษถ้าถ้าพูดผิดแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรนะ ไม่รู้เขาทำอะไรนะ Corporation ทำรับเหมาหรือทำอะไรหรือทำแก๊ส อันนี้ไม่ไม่ทราบจริง เนี่ยก็ ถ้าคืออย่างเงี้ยมันพอดูกราฟได้นะครับ มันต่าง A5 นะ เห็นไหมอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมันพอที่จะดูได้ ถ้ารับตรงนี้นะครับ เป็นไปได้นะ ถ้าคุณจะเล่น แปดสิบหก ตังค์เงี้ย หรือตรงสุดท้ายก็คือ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปด มีสองติ่งอันนั้นเองนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีอีกอันหนึ่ง เจ็ดสิบ แต่สุดท้ายอย่าให้หลุดตรงนี้แล้วกัน ง่ายๆนะครับสำหรับผมนะ หลุดตรงนี้ผมเลิกเลยนะ ถ้ามีนะครับ แต่มันค่อนข้างจะกว้างนะ เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าเอากรอบนี้ก่อนแล้วกัน ติ่งเนี้ย ถ้าคิดจะเล่นนะ แปดสิบเจ็ด กับ เจ็ดสิบเจ็ด ประมาณนี้นะครับ หรือถ้าคุณตี trend line อย่างเงี้ยนะ เอาสั้นๆนะครับ ตี trend line อันเนี้ย คุณเล่นสั้นๆนะคุณก็ซื้อไปแล้วขายทั้งยอดสมมติทะลุนี้ไปได้นะ ขายที่ยอดนี้ แต่ถ้ามันจะมี trend line กันเนี่ยนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นจะกว้างใหญ่ ถามว่าอันไหนสำคัญกว่า ก็ต้องอันอันกว้างนะครับ อันเล็กเนี่ยมันใช้เหมือนคุณย่อไปดู ร้อยยี่สิบ นาทีแล้วกัน เนี่ย อันนี้มันใช้กับ ร้อยยี่สิบ จะ work เห็นไหมครับ อันเล็กๆอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยโอเคนะ แต่ถ้าเป็น day เป็น week อ่ะ คุณเอาสั้นๆ อย่างเงี้ยมาใช้ไม่ค่อยไม่ค่อย work นะ ต้องยาวๆ หรืออย่างนี้ก็ได้นะครับ up trend line อย่างเงี้ย นี่นะครับ เห็นไหม มันยังไม่หลุดเห็นไหม ประมาณนี้เลยนะครับ up trend เนี่ย หลุด เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เอาให้ เนี่ย มันยังไม่หลุดนะ อ่า อ่า โอเค อย่างเงี้ย ไม่หลุด ไม่หลุดนะครับสังเกตไหมยืนจุดนี้ได้ ยืนได้ จุดนี้ยืนได้ ถ้าจุดนี้ยืนได้สวย แต่มันมีข้อแม้ตรงนี้มันเป็นยอดไปแล้ว มันก็อยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนึกออกไหมครับ มันไม่สวยเหมือนแท่งเนี่ยเท่านี้ทำ high high ของรอบ แต่ตรงนี้มันไม่ใช่แล้ว ต้องแยกออกนะครับ โอเค ลองดูแล้วกันผมอันนี้เขาเขาก็ถามมาก็ตอบไปนะครับ แต่เพียงแต่ว่าถาม อยากให้เล่นไหม ผมว่า FORTH อย่างเงี้ย ผมว่า JAS ผมว่าเออดีมันดีกว่านะ มันก็ยังมีมีพื้นฐาน ถึงแม้ JAS มันจะมีขาดทุนผมก็ไม่รู้มันขาดทุนอะไรขาดมาหลายปีแล้ว อย่างเงี้ยมันก็เป็นหุ้นตัวใหญ่ๆนะครับ โอกาสที่ เขาจะไปแล้วไปเลยมันมันมันยากนึกออกไหมครับ ยังไงเจ้ามือเขาต้องใช้เงินน่ะ ถึงแม้ตอนนี้เขาจะทุบไปอีก สองสาม ปีเขาก็ต้องกลับมาเล่นกันเราใหม่ แต่ถ้าเป็นไอ้พวก A5 เราไม่รู้นะครับ PSG เนี่ยเขาอาจจะไปแล้วไปเลยสิบปีค่อยมาใหม่ หรือจะไปแล้วก็ ทิ้งเราไปเลย ให้เราอยู่อย่างนั้นตรงนั้นนะฮะ โอเคนะ มันก็มีนะไอ้หุ้นตัวเล็กๆที่ไปแล้วไปเลยนะครับ แล้วไม่เคยกลับมาอีกเลย อย่าไปคิดว่าเจ้ามือเขาจะ รักบริษัทเหมือนลูกนะเขามันไม่สนใจเขาสนใจ capital gain มากกว่าเงินมากกว่านะครับ โอเค อันนี้ก็ ระวังนะครับ ตัวเล็กๆหุ้นมันปั่นก็เล่นพอประมาณพองาม ขอบคุณครับ